สวัสดีค่ะ ก็สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง AomAmChannel ค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ในเกม Minecraft เอาชีวิตรอด 1.17 ใน EP ที่ 27 กันต่อนะคะ ก็โอเคค่ะ คลิปนี้นะคะ เราก็จะมาสร้างฟาร์มเลเวล guardian กันเนาะ จะเป็นรูปแบบยังไงนะคะ ถ้าอย่างนี้เราไปลองสร้างกันเลยจ้า และนี่ก็คือฟาร์มกระดองเต่านะคะ ที่เราสร้างไว้เมื่อคราวที่แล้วเนาะ ตอนนี้น้องเต่าก็โตกันเยอะแล้ว
โอ้ยเยอะแยะเลยเยอะแยะเลยอ้อมอย่าล่วงลงไปนะไม่ได้ขึ้นมาเลยนะ
โดนงับนิ้วเท้า ก็แบบว่ากระดองเต่าเราก็ได้ไม่เยอะนะคะ แต่ว่าจะได้ไม่ถึงกองเนาะ เพราะว่าเราไม่ค่อยได้มาเข้ามาฟาร์มสักเท่าไหร่เนาะ แต่ว่าวันนี้ค่ะ เรามีโปรเจกต์ค่ะ ภารกิจใหม่ค่ะ ในการสร้างฟาร์มใหม่ของเราเนาะ วันนี้นะคะจะไปแถบทะเลนะคะ เพราะว่าเราจะมาสร้างฟาร์ม guardian กันค่ะ
วันนี้จะสร้างอะไรจริงๆอีกแล้วเหรอ
เรายังไม่เคยสร้างมาก่อนเลย ไม่รู้ว่าจะสำเร็จหรือเปล่าเนาะเราก็ได้เตรียมของไว้แล้ว
มันจะออกไหมอ่ะ
เฮ้ย
อ๋อหอ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนพี่เคน พี่เคนอย่าลืมเตรียมนมวัวกับสาหร่ายไปด้วยนะ
หาได้เลยอยู่ในกล่องพี่เคนนะไปพร้อมจะลุยมานานแล้ว
โอเค เราออกเดินทางกันเลย เอาละพี่เคนตามมาเลย
ไปดิอย่าบังนี่ไปแล้วยาฮู
ระวังโดนปาดหน้าเค้กนะ ก็เราก็ได้จดพิกัดที่เป็นฟาร์ม guardian ไว้แล้วเนาะ เดี๋ยวเรานะคะจะลองไปสร้างกันดูนะคะว่า guardian เนี่ยมันจะเกิดหรือเปล่านะ
โอ้ชนชนชน <laughs> โอ้หมูบังพี่เคนทำไมเนี่ย
เอาหมูสกัดดาวรุ่งนั่นน่ะ <laughs> ถึงกับชะงักเลย โอเคถึงท่าเรือของเราแล้วล่ะ เอาล่ะ เราจะออกเดินทางกันต่อนะ
มาแล้วอี โครมกลับไปแล้ว
ก็แบบว่าปราสาทใต้น้ำนะคะ ที่มี guardian อยู่เนี่ย มันอยู่ไม่ไกลจากบ้านเราค่ะ อยู่ข้างๆบ้านของเราเองค่ะ มันน่าสร้างไหมล่ะ มาเลยพี่เคน เราจะไปลองสร้างกันนะ
แล้วเห็นขัดดีๆนะน้องๆไปแล้วนะจะฮู้เรือพี่มันแรงบึดจำบึดจำบึดจำบึดแรงมา
อะไรไม่เห็นจะแรงเลย
<laughs> อ้อมตัวหนักอ่ะ
อะไรไม่เห็นจะเกี่ยวเลย
โอ้โอ้ใครโจมตีใครโจมตี
โอเค เกือบแล้วเกือบแล้วอีกหน่อยอีกหน่อยตรงไปเรื่อยๆนะ
ทางนู้นใช่ป่ะ
มันจะมีแสงไฟอยู่ใต้น้ำอ่ะ
นั่นไงอะไรแวบๆ
เอาล่ะทุกคน เราถึงฟาร์ม guardian กันแล้ว อันนั้นก็จะเป็นปราสาทใต้น้ำเนาะ
โอ้โห การเดียนยังเยอะเลยอ้อม
แต่วันนี้นะคะ เราไม่ได้ไปสู้กับ Elder Guardian แล้วก็ไม่ได้ไปสู้กับ guardian สักเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าวันนี้เราจะไม่ต้องการทำลายปราสาทของมันนะคะ แต่ว่าเราจะมาสร้างทับปราสาทของมันไปเลยเนาะ แต่ว่าต้องระวังนิดนึงเนาะ เพราะว่าเจ้า guardian นะคะ มันสามารถทำให้เราเนี่ย slow life เลยนะ โอ้โห เพียบเลยดูดิ
โอ้มันยิงมาแล้วอ้อมระวัง
อย่างเยอะติด slow หน้าเลยอ่ะ
อุ้ยอุ้ย
มันก็จะว่าสร้างความรำคาญให้เราด้วยนะคะ ในขณะที่เราสร้างฟาร์มอยู่เนี่ยเนาะ
โดนเข้าไปเนี่ยต่อหินไม่ได้นะ
ไม่เป็นไร เราจะค่อยๆสร้างกันไปนั่นไง
<laughs> นั่นไงมีคนโดนแล้ว
โดนเข้าละ ต่อเวลากันอยู่ยาวไป
<laughs> มาแล้วพี่เกมมาช่วยแล้วอุ้ย
อย่างนี้ก็ขุดบล็อกไม่ได้เนี่ย ต้องกินนมตลอดเนาะ
อย่าวางผิดนะอ้อมวางผิดชีวิตเปลี่ยนเลยนะวันนี้
เขาว่าพี่เคนขนวัวมาเหอะ <laughs> ไปลากน้องวัวมาช่วยดีกว่านะ
ข้างหน้าดิ
ไอเป็นอันสร้างแน่เลยอะ
เรียบร้อยแล้วโอกาสนี้แหละเร็วเข้าเร็วเข้า
ไหนๆก็ไหนๆแล้วเราต้องลองสร้างดูนะ เพราะว่าเราอยากได้พวกบล็อกพิสนาลีนนะคะ มาตกแต่งบ้านกันเนาะ โอเค เดี๋ยวเอาของมาก่อนนะ ต้องใช้พวกหินกระดินนะคะ เป็นหลักนะคะ วันนี้เราก็จะวางเป็นบล็อกหินลงไปก่อนเนาะ ฟึบแบบนี้ค่ะ วางตามมุมเดิมของมันเลยเนาะ ฟึบแบบนี้ค่ะ 2บล็อกนะคะ ด้านละ2บล็อกนะคะ ทั้ง4มุมเลยเนาะ
อุ้ยแล้วจะนอนยังไงเนี่ยมือตื้อเลย
เอ้ย เดี๋ยวเราต้องนอนกันก่อนเนาะ โอเค วางให้รอบๆนะคะ บล็อกหินเนี่ย เอาละค่ะ
เสร็จแล้วจบคลิป
เอ้ย เดี๋ยวก่อนดียังไม่เสร็จเลย ตอนนี้เราก็ได้เสามาแล้วนะ เราจะทำเป็นท่อสูงๆขึ้นไปนะคะ แล้วก็ต้องวางบล็อกดินค่ะ บล็อกดินเนี่ยวางมาทางทิศนี้นะคะ ซึ่งเราต้องวางความยาวนะคะ ประมาณ8บล็อกด้วยกันเนาะ โอเค ครบ8บล็อกก็แหละ แล้วก็
มีที่นอนแล้ว
นอนก่อนเลย เราจะนอนที่นี่กันเลยนะคะ
หลับสบายจุงเลยหลังก็เย็น
เพราะว่ามันอยู่ใกล้บ้านเองเนาะ ยังไงยังไงก็กลับบ้านถูกอยู่แล้ว
หลังมันจะเปียกๆหน่อยนะ
<laughs> โอเค เช้าแล้วพี่เคน เฮ้ย จะทุบเตียงไม่ได้ดูดิ
อาจื๋ยอ้าวแล้วเก็บเตียงไงเนี่ย
มันทุบเตียงไม่ได้อะวางไว้นี้ก่อน
ซะงั้นน่ะ
<laughs> จนกว่าจะหมด buff slow อะ
แล้วมันจะหมดไหมเนี่ยมันยิงเราเรื่อยๆเนี่ย
มันจะต่อของไม่ได้ดิ ต่อไปนะคะ ต้องวางบล็อกดินต่อเนาะ บล็อกดินนะคะ ทางด้านทิศเนี้ยก็จะวางยาวประมาณ8บล็อกเหมือนเดิมนะคะ เอาละเราก็จะวางยาวๆไปแบบนี้
ค่อยๆวางมาแล้วขั้นสุดท้ายแล้ว
โอเคค่ะเกือบเสร็จแล้วบล็อกดินของเรานะคะ แต่ว่าเดี๋ยวก็ต้องทุบทิ้งนะคะ แต่ว่าไม่เป็นไรค่ะ เราต้องวางไว้ก่อนเพื่อที่จะใส่น้ำได้นะคะ
โอ้ยระวัง
ต่อไปนะคะต้องวางเป็นบล็อกหินนะคะ ก็จะต้องวางให้ครอบคลุมให้หมดเลยเนาะ ให้มันเป็นชนกับบล็อกดินให้พอดีนะคะ ค่อยเล็งค่อยเล็ง โอเค แบบนี้ล่ะ น่าจะชนกันพอดีนะ
ชนแล้วชนแล้ว
แล้วก็ที่เหลือนะคะ เดี๋ยวก็จะวางด้วยบล็อกดินทั้งหมดเนาะ โอเคค่ะ
ทำเป็นอย่างนี้สี่มุมเลยใช่ป่ะ
เราจะวางเป็นกรอบหินกันหมดเลยใช่ ต้องวางทั้งหมด4มุมด้วยกันนะ
โอ้โหมันก็อันใหญ่มากอะดิ
อ้าวมันก็ต้องอันใหญ่ดี มันใช้พื้นที่เยอะอะมันถึงจะเกิดอ่ะ
โอ้ดูดิ มองลงข้างล่างอะมันคลุมปราสาทเอนเดอร์พอดีเลยอะ
ได้ประมาณนั้นแหละ <laughs> โอเคเป้า แล้วก็ต้องวางดินต่อนะ ยังไม่เสร็จนะ งานยักษ์นะเนี่ย โปรเจกต์ยักษ์นะ
มันยิงพี่เกนอีกแล้ว
<laughs> โอ้นี่ มันจ้องจะโจมตีเราตลอดเลยอ่ะ
หาดินวางตรงนี้เหรอ
<laughs> มันบอกว่าลุกล้ำถิ่นของมันไอ้เจ้าพวกมนุษย์
เดี๋ยวเหอะเดี๋ยวได้เวลาแก้แค้นแล้วคอยดูดูมันยิงเราใหญ่เลย
<laughs> เดี๋ยวค่อยเอาคืนนะโอ้ยวางมืดแล้วอ่ะ
นั่นไง วางผิดชีวิตเปลี่ยนแล้วไงนะแล้วจะทุบยังไง
เราต้องวางบล็อกดินให้หมดเลยเนาะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวกินนมแล้วค่อยทุบนะ
เดี๋ยวนมมีจำกัดนะเนี่ย
<laughs> เอามาบอกให้พี่เคนไปพาน้องวัวมาไง
โอ้โหงานงอกของสายน้ำพามาจริงๆนึกว่ามุก
เอาน้องวัวใส่เรือมาไง พามาแค่ตัวเดียวก็พอแล้ว โอเค ต้องวางบล็อกดินให้ครบนะ โอ้โห ต่อเวลากันไปยาวๆ
โอ้โห <laughs> สบายแฮอย่างงี้ไม่ต้องหมดเลยเนี่ย
คือมันกะมาให้เราทุบบล็อกเลยใช่ปะเนี่ย <laughs> เราจะเว้นตรงกลางไว้ทำท่อนะคะ เป็นท่อน้ำเนาะ ตอนนี้ก็ต้องวางบล็อกดินให้ครบให้หมดนะคะ ปูให้เต็มพื้นที่ไปเลยเนาะ แบบนี้นะคะ
อีกนิดนึงอีกนิดนึงเรียบร้อย
โอเค บล็อกดินเต็มพื้นที่แล้วแหละออมแล้วกันนะ อันนั้นมันทุบไม่ได้เนาะ <laughs> โดเดมันทุบไม่ได้อ่ะ
อาจีเดี๋ยวลองทุบดิอ๋อ คือทามามันซาโลคานาท
มันไม่แตกอ่ะ
ี
ทุบทั้งวันก็ไม่แตกอ่ะ
ว้า
พอหมด buff ปุ๊บก็โดนใหม่ <laughs> โอเค มา เรามาต่อขอบกันต่อดีกว่าค่ะ ขอบนะคะ ก็จะวางเป็นบล็อกหินขึ้นไปเนาะ แบบนี้นะคะ 1 2 3 1 2 3 แบบนี้ค่ะ
ยาวๆไปรอบๆเลย
ทำเป็นกำแพงหินนะคะ เราก็จะวางประมาณนี้แหละ ไม่น่าจะสูงจนเกินไปนะ น่าจะใช้ได้นะคะ
และจริงก็ตีให้โดนนี่พวกการเดียน
โอ้ย มันตีทะลุบล็อกอยู่แล้ว
อาจีขอโทษครับไม่น่าท้าเลย
มันยิงทีนึงก็ถึงแล้วเรา <laughs> ระวังตายนะ มันยิงแรงเหมือนกันนะ โอเคค่ะ ได้กำแพงหินมาแล้ว ต่อไปนะคะ ก็ทำหลังคาเนาะ เราก็ต้องต่อบล็อกขึ้นไปแบบนี้นะคะ นี่ แล้วก็ต่อขึ้นมายาวแบบนี้ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวต้องทำหลังคาหินที่หลังนะคะ โอเค ค่อยๆต่อไป ปึ๊บตรงนี้ทำเป็นเสาแล้วก็ต่อตรงนี้ให้เป็นคานนะคะแบบนี้ด้วยเนาะปึ๊บปึ๊บแบบนี้ค่ะ
ฮะอ้อมจะทำอนุสาวรีย์เอนเดอร์ก็ไม่บอก
ไม่ใช่เราจะทำท่อเสาขึ้นไป
แล้วก็ตรงนี้แปะป้ายไม้ด้วยใช่ไหมเพราะว่าข้างนอกอ่ะเราจะวางระบบน้ำให้พัดเข้ามาในนี้ถ้าเกิดเราไม่วางแผ่นไม้ตรงนี้นะน้ำมันก็จะเข้ามารวมมาลงมาตุ้มกันตรงนี้เลยนี่กันแปะไปทุกเสาเลยนะ
แปะเสาละ3แผ่นใช่ปะ
ใช่แล้วครบทั้ง4ด้านเลยนี่ตรงนี้ด้วยแล้วก็ตรงนี้ด้วยแล้วก็ข้างหลังด้วยนี่พี่เคนแอบสลักตัวหนังสือไปได้ปะ
ไอ้อย่านิ้วลั่นดิ
สลักว่าอ้อมกัก
ไปพี่เคนกะ <laughs> อันนี้นะคะก็ต้องวางแผ่นมาให้ครบทั้ง4ด้านเนาะเดี๋ยวเราขึ้นไปดูนิดนึงดิโอเคยังอาจจะโอเคแล้วแหละแล้วก็ต่อไปค่ะต้องวางสลับเนาะโอ้โหโดนอีกแล้ว <laughs> มันขยันตามมามากเลยอ่ะ
<laughs> เรียบร้อยแล้ว มันยังตามมาอีกอะเนี่ย โอ้โหสบายวันนี้
<laughs> ต้องขึ้นไปที่สูงๆมันถึงจะไม่โดนไงโอเคเดี๋ยวต้องทำหลังคากันก่อนนะต้องมีนั่งร้านเยอะๆก่อนแล้วก็เดี๋ยวเล็งก่อนนะเล็งก่อนนะเราต้องใช้สลับเข้ามาช่วยนิดหน่อยนะคะตอนนี้ก็ต่อบล็อกหินขึ้นไปสูงๆก่อนเนาะอันนี้นะคะเราต้องต่อเป็นท่อสูงๆขึ้นไปนะคะแล้วก็ต้องใช้นั่งร้านเนี่ยต่อขึ้นไปนี่เนาะเราก็จะไปกันที่แกน Y ที่187บล็อกนะคะเราต้องต่อให้มันสูงๆขึ้นไปเนาะเฮ้ย buff slow จะหมดแล้วจะหมดแล้วจะหมดไหมจะทันหรือเปล่าฮ่าหมดแล้ว
เย้ไว้น้ำตาจะไหลในที่สุดมันก็หมดสักที
โอเค buff หายแล้วโอ้ย
เอาเร็วเขาอ้อมเร็วเขารีบไปทุบเร็ว
หลอกบล็อกได้แล้ว <laughs> โอ้ยจะทันไหมเนี่ยเผลอๆโดนยิงอีกรอบเนี่ย
ระวังนะ
แป๊บนึงแป๊บนึงกำลังลงไป
มันคือตาบาปของชีวิตเราเลยนะอ้อมเร็วเข้าดินสองก้อนนั่นน่ะ
ทำลายบล็อกก่อนอุ้ยสองบล็อกนี่แหละต้องทำลายก่อน <laughs> มันงอกออกมา
ทันไหมทันไหม
ทัน
เย้ชัยโย
แล้วก็เตรียมโดนใหม่อ๋อโดนไปดิ
นั่นไง โดนแล้วเหรอ
โดนอีกรอบนึงแล้วใช่แล้ว
โอ้โหกว่าจะหายโดนอีกแล้ว
มันพร้อมจะยิงเพิ่มเสมอเลยเนี่ย โอเคค่ะใกล้จะถึงแกน Y ที่187บล็อกกันแล้วเนาะ
ถึงแล้วสตาร์ปุนี่ไง
โอ้ย มือตื้อๆเลยอ่ะเคน
นี่พี่เคนมารออยู่ข้างบนเลยนานจุง
อย่าเพิ่งงีบหลับดิ
<laughs>
มันยังไม่เสร็จนะเข้าใจเปล่าแล้วก็ต่อไปค่ะเราจะต้องแบบกันพื้นที่ออกมานิดนึงเนาะเราจะทำเป็นห้องกระจกนะคะตรงห้องกระจกเนี่ยเราจะทำเป็นที่ไว้สำหรับฟาร์มเลเวลของเราเนาะเราจะเป็นเลเวลแบบฟันเจ้า guardian นะคะก็แบบว่าจะใช้ดาบฟันเจ้า guardian นี่แหละเราจะได้เลเวลไว้เนาะแล้วก็ได้ของกลับมาด้วยนะคะอันนี้ต้องทำเป็นห้องกระจกนะ
แต่ว่าในอนาคตถ้าเราอยากให้มันตายอัตโนมัตินะเราก็เปลี่ยนของข้างในได้ด้วยมันก็จะตายอัตโนมัติเลย
แค่นี้ยังติด slow ไม่พอใช่เปล่า <laughs> โอเคเดี๋ยวต้องใช้ของเพิ่มนิดหน่อยนะอ๋อต้องใช้บล็อกหินเพิ่มนะคะอย่างเยอะแยะเลยแหละโอ้ยหินจะพอไหมเนี่ยน่าจะพอเนาะโอเคค่ะต่อไปก็ต่อบล็อกให้มันสูงขึ้นไปอีกเนาะต่อไปนะคะต้องสร้างที่ที่ไว้สำหรับฟาร์มเลเวลนะคะฟันเจ้า guardian กันเนาะโอเคแป๊บนึงนะเราต้องวางบล็อกหินลงไปแบบนี้นะคะ
โอ้อ้อมนี่จะสร้างปล่องไฟให้คุณลุงซันตาคลอสลงไปให้ของขวัญแล้วเนี่ยมันสูงจัง
เอ้ยมันยิ่งกว่านั้นแบบพุ่งขึ้นมาเลยนะ
ว้าจริงนี่
เราต้องใช้แรงดันอากาศไงพาเจ้า guardian พุ่งขึ้นมาข้างบนไงโอเคต้องต่อบล็อกหินขึ้นไปฮึบนี่ตรงกลางต้องเป็นเส้นแบบนี้นะเอาละแล้วก็ต่อบล็อกสูงขึ้นไปอีกค่ะเราจะต้องต่อบล็อกสูงขึ้นไปนะคะไปที่แกน Y ที่ 220 นะคะ โอเค 220 นะพี่เคนแกนไวนะ
โอ้โหอะไรจะสูงขนาดนั้น
ช่วยดูด้วยนะ ช่วยดูด้วยนะเผื่อมันเลย
220แล้วตรงนี้แหละ
ตรงนี้ละค่ะ ก็คือแกน y ที่ 220 ค่ะ เอาล่ะ เราก็จะสร้างกันต่อนะ
สูงเกิน
เอ้ย มันสูงอยู่แล้ว ตกลงไปนี่ไม่ต้องสืบไปนะ ยังไงก็ตายแน่นอน <laughs> โอเค เดี๋ยวต้องใส่น้ำลงไปเนาะโอเคแล้วก็เตรียมน้ำมาแล้ว แต่ว่าเดี๋ยวต้องทำน้ำ infinity ก่อนเนาะ เพราะว่าน้ำแค่2กระป๋องไม่พอนะคะแป๊บนึงนะ เราจะสร้างน้ำกันก่อนนะ
อุ้ยภารกิจหวาดเสียวอะไรขนาดนี้อ้าวมันสูงอะเนี่ย
ไม่เป็นไรนะ แล้วก็เดี๋ยวค่อยทุบทิ้งทีหลังนะพี่เคนอย่าเพิ่งตกลงไปนะ
ขาสั่นไปหมดแล้ว
เอ้ยอย่าเพิ่งเซ <laughs> ยืนไว้ก่อนยืนไว้ก่อน โอเค ได้น้ำพอแหละ แล้วก็ที่เหลือเนี่ยก็หมดไปอยู่แล้วแหละเราจะทุบทิ้งกันนะคะก่อนอื่นต้องอุดน้ำก่อนเนาะปึ๊บ
ไม่งั้นนะเดี๋ยวพวกการเดียนขึ้นมาแช่น้ำข้างบนนะงานงอกเลยนะ
<laughs> เอามันขึ้นมาแช่ได้ด้วยเหรอ
เดี๋ยวมันนึกว่ามาแช่บ่อน้ำพุร้อน
โอ้โหเหมือนจะร้อนนะเนี่ย มันไม่ร้อนนะมันหนาวเห็นป่ะมันสูงขนาดเนี้ย
แล้วเขาอ้อมทำอะไรก็รีบทำแล้ว
เฮ้ยเรามาเล่นบันจี้จัมป์กันดีป่ะ
ไม่ดีมั้ง
เอ้าเดี๋ยวเขาจะชวนพี่เคเล่นบันจี้จัมป์ดีป่ะ
<laughs> จริงนี่ไม่ดีหรอก
<laughs> ใช้ฟองอากาศไงแรงดันแบบว่าให้มันพุ่งขึ้นมาข้างบนเลย
อู้มันสูงเกินนะเนี่ย
<laughs> ต้องเทน้ำลงไปก่อนเนาะแบบนี้ค่ะ ให้น้ำมันไหลแบบนี้นะ
คราวนี้น้ำก็ไหลไปถึงข้างล่างแล้วดิ
เราก็จะเอาแผ่นป้ายไม้นะคะ วางไว้ตรงนี้เลยนะคะ เพื่อบังไม่ให้มีน้ำไหลเข้าไปในท่อเนาะเจ้าพวก guardian เนี่ยจะได้ไหลตกลงไปในท่อทางนี้เลยเนาะลองไปดูข้างล่างกันดีกว่าเนาะโอเค ตรงนี้นะคะ ก็เป็นที่ฟาร์มเลยไว้อย่างที่บอกไว้ตอนแรกเลยเนาะซึ่งเราเนี่ยก็ยังไม่เคยสร้างกันเลยนะไม่รู้ว่าจะสร้างผ่านหรือเปล่าเนาะแล้วก็ไม่รู้ว่ามันจะได้ผลผลิตเยอะสักเท่าไหร่นะคะแต่ว่ามันน่าจะสำเร็จนะ เพราะว่าความสูงเนี่ยมันพอดีแล้วเนาะโอเคตอนนี้นะคะก็ต้องทำแบบที่เก็บของเนาะโอเคค่ะ ทุบหินกันนะคะ เราเล็งแป๊บนึงนะอ๋อตรงนี้ต้องวางกล่องนะคะถูกแล้วแหละแล้วก็เดี๋ยวต้องหาที่วาง hopper ต่อเนาะ อันนี้ต้องวางแบบ hopper นะคะ ลงไปนะคะ เดี๋ยวเล็งกันนะฮึบแบบนี้ค่ะ
โอ้ลงมาตรงนี้ก็ฟันโชโช่เลย
วาง hopper ลงไป2 อัน ใช่แล้ว guardian นะคะ มันจะตกลงมาแถวนี้ค่ะ แล้วก็จะฟันมันเนาะ โอเค ต้องวางบล็อกหินนะคะ ปิดไปเลยเนาะ โอเคค่ะ กล่องเนี่ยวางไว้กล่องเดียวกันเนาะ เดี๋ยวค่อยมาต่อกล่องกันต่อนะคะ เราก็จะต่อกล่องค่ะ ให้มันลงไปข้างล่างนะคะ ผลผลิตเนี่ยมันได้ค่อนข้างจะเร็วนิดนึงเนาะ เอ้า เดี๋ยวก่อนอันวางผิดแล้วเนี่ย
อาจีวางผิดชีวิตเปลี่ยนดีนะไม่ติดพิษอ่ะ
โอเคแบบนี้ล่ะ ถือว่าละมาถูกทางละ เราไม่หลงทางกันแล้วตอนนี้ <laughs> ตอนนี้นะคะ เราก็ต้องวางกล่องไม้ลงไปอีกนะคะ โอเค เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ต้องลงไปทางน้ำนะคะ
โอ้โหรอบนี้ก็3ชั้นเลยมันได้ของเยอะขนาดนั้นเลยเหรออ้อม
เฮ้ย ได้ของเยอะดิแบบดาบเรามันมี
จริงดิ
looting ไงยังไงฟันมันก็ต้องได้ของเยอะอยู่แล้วอ่ะ
อุ้ยน่าตื่นเต้นจุง
เฮ้ย จะได้เอาคืนเจ้า guardian กันแล้ว
มันเราเอาคืนเราอยู่ข้างล่าง
<laughs> มันรอเล็งกันอยู่ข้างล่างใช่ปะโอเคค่ะ เดี๋ยวเราลงมาตรงนี้นะคะ เราจะมาวาง hopper กันต่อเนาะ โอเค เราต้องเล็งนะคะ แล้วก็วาง hopper ไว้ตรงนี้ค่ะ มันจะได้ดูดของมาลงกล่องให้เรานะคะเดี๋ยวแป๊บนึงนะ อันนี้ต้องตอกทิ้งเนาะ แล้วก็วาง hopper ลงไปค่ะ ซ้อนกันแบบนี้นะ
เรียบร้อย
โอเคเรียบร้อยแล้วสำหรับ hopper เก็บของของเรารอแป๊บนึงนะเขาจะขึ้นไปดูอีกทีนึง
แหมพี่เคนเราจะอุดน้ำให้หายไปเลยนะเนี่ย
เอ้ยเดี๋ยวอย่าเพิ่งพี่เคนมันสูงนะ
<laughs>
สูงมากเลยนะพี่เคนอย่าทำเป็นเล่นไปพี่เคนอย่าเล่นของหวาดเสียวนะ
ดิ่งพระสุธาเลยนะ
<laughs> โอเคค่ะแล้วก็ใส่ trapdoor ลงไป2อันนะคะเราจะฟันมันตรงนี้แหละเดี๋ยวมันต้องขึ้นมาบนนี้เนาะ
โอ้ยมันสูงมากเลยมันจะขึ้นมาถึงแล้วเนี่ย
เฮ้ยขึ้นมาถึงดิเราต้องทำแรงดันน้ำก่อน
ไปทางนั้นลงไปสร้างข้างล่างกันต่อดีกว่ายาฮ
แต่ว่างานของเรามันยังไม่เสร็จนะเราต้องไปสร้างข้างล่างกันต่อเนาะ
ู โอ้โหนี่มันสไลเดอร์ยักษ์ชัดๆเลยโอ้โห
เฮ้ยลงเร็วๆดิเขาก็จะลงไปแล้ว
เร็วเข้าเร็วเข้าน้ำมันไล่หลังมาแล้ว
โอ้โห ดูข้างล่างดิ monster เพียบเลยโอ้โห
เออข้างล่างเออเยอะเยอะเกิน ทำไงอ่ะ
โอ้ย creeper พังแน่นอน
โอ้โหยังเยอะเลย
โอ้ มากันเพียบเลย
พี่เคนมาช่วยแล้ว
มาเลยมาเลยมาเลย
ยาวโหระวังนะ
โอ้ดินเขาพังหมด
โอ้โหตายตายตาย
ไม่เป็นไรเราซ่อมได้ไม่เป็นไรหรอกมามาแต่ระเบิดก็ระเบิดไปเลย
ลุงนี่ปักทอสไว้ดีกว่านะเนี่ย
เราก็ลืมปัก torch นะเพราะว่าเรามัวแต่แบบยุ่งกับการสร้างอยู่ข้างบนนะเนาะโอเคค่ะเราซ่อมมาเรียบร้อยเราต้องลงไปสร้างข้างใต้น้ำกันต่อนะตอนนี้นะคะต้องวาง soul sand ลงไปนะคะแบบนี้นะคะตรงนี้4บล็อกเนาะ soul sand นะคะเอาละแล้วก็เดี๋ยวมันจะเกิดแรงดันอากาศแบบนี้นะ
แล้วก็นี่เลยอ่ะเอาสาหร่ายทะเลมาให้แล้ว
เราจะต้องมีนมกับสาหร่ายทะเลนะคะสาหร่ายทะเลเนี่ยมันจะช่วยสร้างแรงดันนะคะให้น้ำเนี่ยมันพุ่งขึ้นไปสู่ข้างบนสุดเนาะ
เดี๋ยวอ้ามนมเรามีนิดเดียวเองอย่าเพิ่งกินหมดดิอย่าไม่กินตอนสำคัญดิ
เอ้ยพี่เคนก็ไปเอาน้องวัวมาดี
อาจีนี่ตอนเราต้องไปเอามาจริงเหรอเนี่ย
เอามาจริงๆมันอยู่ใกล้บ้านเราเองอะ <laughs> เอาเชือกจูงน้องมาไป
งั้นอีกแป๊บนึงเดี๋ยวไปเอาแป๊บ
โอเคค่ะต้องปักสาหร่ายทะเลลงไปแบบนี้นะคะทั้งสองด้านนะคะนี่แบบนี้เนาะโอเคแล้วก็ปักขึ้นไปมันสูงๆแบบนี้ค่ะมันก็จะเกิดแรงดันน้ำนะคะให้มันสูงขึ้นไปจนถึงท่อข้างบนสุดของเราเลยเนาะ
ทางดีนะอ้าวทำไมไม่ต่อกันนะมันขึ้นไปไม่ถึงข้างบนเลยนะ
นี่ปักเข้าไปเร็ว <laughs> โอ้ยเกือบหมดอากาศหายใจแน่แต่ว่ายังเหลืออีกเส้นหนึ่งค่ะเราต้องไปต่อสาหร่ายทะเลอีกเส้นหนึ่งเนาะปึ๊บลงมาแล้วลงมาแล้วโอเคปักขึ้นไปฟึบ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 แบบนี้ปับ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 
เป็นไงมั่ง
โอเคปลอดภัยแล้วพี่เคนเราได้แรงดันน้ำแล้ว
เย้สุดยอด
ขอบอกว่าแรงเต็มลูกสูบไปนะ <laughs> มาลองดิเอ้ยมันพุ่งเร็วมากเลยนะพุ่งเหลามาเลยอะโอเคค่ะเดี๋ยวเราจะลงไปดูข้างล่างแป๊บนึงเนาะโอเคลองไปทดสอบซิว่ามันพุ่งจริงหรือเปล่านะ
มันจะเจ๋งขนาดนั้นเลยเหรอ เออมีลิฟต์ไหม <laughs> ขึ้นลงลงอยู่ตรงเนี้ยนะ
<laughs> อันนี้แหละลิฟต์แล้ว <laughs> ลิฟต์น้ำไงอันนี้เดินทางสะดวกนะพี่เคนดีกว่าดิ่งพระสุธานะโอเคมาถึงแล้วเขาบอกว่าสร้างฟาร์มนี้มันดูดพลังงานเขาไปเยอะมากเลยอะ <laughs> แล้วก็นี่ค่ะตัดสาหร่ายทะเลทิ้งไปเลยเนาะเพราะว่ามันมีแรงดันอากาศแล้วนะคะฟื้บแบบนี้ค่ะนี่ถ้าเจ้าการเดียนเกิดนะมันก็จะแบบว่าถูกพุ่งขึ้นไปข้างบนสุดนะคะ
น่าดิอุ้ยสร้างยากเหมือนกันนะเนี่ย เป็นไงเครื่องแรงว่าเครื่องแรงว่าเอา
เครื่องแรงมากเลยไอ้เจ้าการเดียนนี่แบบโดนหมดแน่ <laughs> มันก็จะพุ่งขึ้นมาเป็นสายแบบนี้เลยเนาะฮึบแบบนี้ค่ะ แล้วก็แบบพุ่งขึ้นมาข้างบนเนาะโอเค เราจะวางบล็อกหินลงไปก่อนนะคะ เพราะว่าเราก็จะต้องปิดรูมาให้หมดนะคะ ปิดให้มิดเลยเนาะเราจะใช้เป็นบล็อกหินกับ slab หินนะคะ ในการปิดนะคะ ปิดให้มิดเลยเนาะ
อย่าให้มีรูนะอ้อมมันออกข้างอื่นนะ
ไม่งั้น guardian มันจะทะลักออกมานะคะ ถ้าเราไม่ปิดข้างบนสุดนะคะโอเคเรียบร้อย ข้างบนมิดแล้วพี่เคนไม่มีบล็อกโหว่แล้ว เอาละจ้ากลางคืนอีกแล้วโอ้โหโดนไปดิ
โอ้โหมันสูงดีจังเลยนะเนี่ย
<laughs> สูงดิมันสูงมันถึงจะเกิด
โอ้ยสุดยอด
เทตักน้ำแป๊บตักน้ำแป๊บเอ้ยดูดิมันต้องแต่ทำแบบ <laughs> ต้องแต่จะยิงเขาให้ได้เนี่ยดูดิ <laughs> ก็ต้องวางน้ำที่ขอบต่อไงเราจะต้องเทน้ำให้ทั่วเลยใช่เราต้องเก็บของที่พื้นให้หมดก่อนเนาะแล้วก็ต่อไปค่ะได้เวลาเทน้ำที่ขอบแล้วค่ะถ้าเราเทน้ำแบบนี้ถ้าเจ้าการเดียนเกิดนะคะมันก็จะแบบว่าไหลไปรวมตัวกันในท่อเนาะ
แล้วทำไงต่ออ่ะ หารอบเนี้ยเหรอ แล้วมันก็จะพุ่งขึ้นไปเลย
ใช่มันจะถูกส่งตัวนะคะขึ้นไปข้างบนแล้วก็จะฟันฟรีมันเลย
โอ้โหสุดยอด
แต่ว่าตอนนี้งานยักษ์นะต้องเทน้ำนะ <laughs> แผนกเทน้ำนะมีสายยางปะ
อ่า เทเลยนะอ้อมเดี๋ยวพี่เคนช่วยเทเดี๋ยวมันจะวืดนะเนี่ย
ขอยืมสายยางหน่อยได้ปะ
น่าดิ
<laughs> ใครมีที่สูบน้ำบ้างเนี่ย <laughs> มาสูบน้ำให้หน่อย
โอ้โหแล้วกว่าจะเต็มต้องกี่ถังนะเนี่ย
โอ้โหเดินกันจนเมื่อยขาเลย
ดีนะข้างมีน้ำอ่ะ
เมื่อยนิ้วแน่ โอเคค่อยๆเทไปให้มันเป็นเส้นแบบนี้เนาะฮึบแบบนี้ค่ะทีละบล็อกนะคะโอ้ยน้ำหมดกระแป๋งอีกแล้วมาแล้วมาแล้วน้ำมาแล้วจ้า
จะครบแล้วอีกนิดเดียวอีกนิดเดียว
เกือบชนกันแล้ว
โครม
โอ้ยเรียบร้อยพี่เคนเรียบร้อยแล้วเราเทน้ำครบแล้ว <laughs> โอ้ยโดนอีกแล้ว <laughs> โอเคค่ะ
มันยังตามมาอีกอ่ะเนี่ย
ได้น้ำไหลเวียนแล้วเนาะน่าจะโอเคแล้วล่ะเดี๋ยวลองดิแล้วก็ต่อไปนะคะงานช้างต่อไปค่ะเราจะต้องทุบบล็อกออกเนาะเป็นพวกบล็อกดินนะคะต้องทุบออกให้หมดนะ
ไอ้บล็อกดินข้างล่างเนี่ยเหรอ
ใช่แต่ว่าเราติดทุบบล็อกไม่ได้ดิเราต้องกินนมตลอดเลย
โอ้โหถ้าจะต้องทุบเยอะขนาดนี้นะอ้อมเดี๋ยวพี่เคนต้องไปเอาวัวมาจริงๆแหละ
โอเคต้องสร้างขอบต่อนะคะวางสูงขึ้นมาอีกบล็อกนะแล้วก็ต่อไปค่ะเราก็ต้องปิดหลังคากันต่อนะโอเคเราจะวางตามขอบไปก่อนนะคะแล้วค่อย
ปิดทั้งหมดนี้เลยเนาะ
ปิดหลังคาให้หมดนะใช่มันต้องปิดให้หมดเลย
โอ้โหยาวๆไป
มันต้องทำให้มันมืดๆเข้าไว้อ่ะ
เรียบร้อยโอ้โหสร้างกัน3 วัน 3 คืนไม่ได้หลับไม่ได้นอน
<laughs> เกินหลายวันเลยแหละโอเคค่ะ
เรียบร้อยมิดแล้ว
แล้วก็จะปิดบริเวณตรงนั้นให้หมดเนาะแล้วก็วางเป็นพวกสลับหินลงไปนะคะแบบนี้เนาะปึ๊บแบบนี้ค่ะวางให้ทั่วให้หมดเลยเนาะสลับหินเรามีเยอะค่ะไม่ต้องห่วง
ถ้าไม่วางนะเดี๋ยวขาเรากลับลงมานะเดี๋ยวมันจะมีคนมารอต้อนรับเรากลับบ้านจะเต็มเลยแล้วมันจะบึ้มแบบเมื่อกี้ไง
วางให้หมดวางให้หมด ญาติเยอะญาติเยอะญาติมารอ <laughs> เอาล่ะเช้าอีกวันหนึ่งแล้วเราจะลงไปสร้างข้างใต้น้ำกันต่อนะคะแต่แบบว่าเราไม่ได้ไปบุกใต้ปราสาทมันเนาะโอเคแป๊บนึงนะเราต้องต่อเสาตรงนี้ลงมาค่ะทำเป็นห้องนะคะเป็นห้องเสาอีกห้องนึงเนาะ
โอเคอ้อมทางนั้นพี่เคนไปเอาน้องวัวก่อนนะเดี๋ยวมาอยู่ดีๆจะตายล่ะ
เราจะต้องปิดให้หมดนะคะ โอเคพี่เคไม่ต้องรีบนะเดี๋ยวเขาจะค่อยๆสร้างไปก่อนเนาะเดี๋ยวต้องทุบพวกไฟทิ้งนะคะพวกแบบว่าตะเกียงไฟใต้น้ำทิ้งเนาะเราไม่จำเป็นต้องใช้นะคะเดี๋ยวเราต้องทุบทิ้งให้มันมืดๆเข้าไว้เนาะโอเคตอนนี้ต้องวางบล็อกหินปิดให้หมดนะคะให้มันเป็นเสาทึบๆแบบนี้เนาะเอ้ยหางโผล่หางโผล่
หาหางใครอ่ะ
Elder Guardian
นั่นมันบอสนี่นะ
มันไม่เป็นไรหรอกนะให้มันอยู่ไปแล้วก็ต่อไปค่ะต้องวาง soul sand นะคะปิดทับแบบนี้เลยเนาะมันจะได้มีแรงดันน้ำแรงดันอากาศนะคะดันจะพวก guardian เนี่ยเข้าไปสู่ในท่อของเราได้เนาะแบบนี้นะคะค่อยๆนะค่อยๆมันจะค่อยๆดูดเข้าไปนะคะอันนี้เริ่มฟองอากาศเริ่มขึ้นแล้วเริ่มมาแล้วฟองอากาศเริ่มเยอะแล้วโอเคค่ะค่อยๆวางไปนะถ้าวางผิดนะโอ้โหแต่มันก็จะทุบได้นะมันก็นานกันนะ <laughs> เฮ้ยนมได้ยัง
เกือบเสร็จยัง กำลังมาจะถึงแล้ว
แล้วเข้าเขาต้องการนมด่วนๆ
ดันวัวขึ้นรถรางอยู่
<laughs> โอเคต่อไปยังไม่เสร็จนะคะต้องวาง soul sand ต่อบริเวณแถวนี้เนาะฮึบแบบนี้โอ้มันอันตรายเหมือนกันเนี่ยเฮ้ยถ้าแบบว่าเราไม่ระวังตัวเราโดนโจมตีตายเลยนะคะเนี่ยอ๋อถือว่าแถวนี้อันตรายมากๆเลยอะเสียเปรียบมากเลยอยู่ใต้น้ำเนี่ยแล้วแบบว่ายิ่งมีแรงดันอากาศนะคะยิ่งวางยากเลยอะดูดิแล้วยังพวก guardian ก็คอยแบบว่าจะโจมตีเราให้ได้เลยอะโอเคค่อยวางไปค่อยวางไปตรงนี้ด้วยค่ะปิดให้หมดเลยเนาะ
แต่คิดในแง่ดีนะเราก็มีอากาศหายใจไม่จำกัดเลยเนี่ย
ใช่วางทับที่มันไปเลย <laughs> ดูดิมันอยู่บริเวณรอบๆเต็มไปหมดเลยอ่ะโอ้ยเขาจะตายเขาจะตายแล้วเขาจะตายแล้ว
มาแล้วอ้อมจะถึงแล้ว เสร็จยัง ข้างล่างเป็นไงมั่ง
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเขาไปรีเลือดก่อน <laughs> ไอ้ถ้าไม่ระวังตัวนี้ตายได้ง่ายๆเนี่ยเพราะว่ามันลมอ่ะ
พระเอกมาแล้วจักคู่มาพร้อมน้องวัว
ระวังระวัง guardian ยิงวัวเขา
เออทางนี้เดี๋ยวเราเอาไว้ข้างบนนะ
ใช่มันจะยิงพี่เคนไงมันโดนน้องวัวเขาแทนไงเอาเลยเขาต้องการนมเดี๋ยวเขารีดนมน้องวัวก่อนเนาะโอ้ผู้โชคดีเรามาแล้ววัวน้อย
คราวนี้เราก็มีบุฟเฟ่แล้ว
ดูดิพอกินนมปั๊บอะเดี๋ยวมันก็ยิงปุ๊บอะ
โอ้โหมันยิงพี่เก่งอะ
<laughs> กินกันจนท้องอืดเลยอะกินนมเอ้าโดนอีกแล้ว <laughs> ไหวไหวมีนมไหลกระแป๋งอยู่โอเคอยากยิงก็ยิงมาเลยนะเพราะว่าเรามีนมเยอะแล้วตอนนี้เราไม่ห่วงละ
โอ้โหไหวไหมเนี่ย ไหวไหมเนี่ยอ้าวโอ้โหยิงกันรัวๆเลย
<laughs> เฮ้ยระวังวัวเขาตายพี่เคนเอาวัวขึ้นมาข้างบนก่อน
เดี๋ยวไว้ตรงนี้เนาะ
โอเคเดี๋ยวเราต้องทุบบล็อกดินทิ้งให้หมดเลยนะคะอันนี้เราสบายแล้วล่ะเพราะว่านี่เลยเรามีนมแล้ว <laughs> ยังไงไม่มีทางที่เราจะขุดบล็อกไม่ได้แน่นอน
แน่จริงก็ยิงมาดียิงเยอะๆดีเบอ
เฮ้ยเดี๋ยวยิงเยอะเราก็ตายได้พี่เคน
<laughs> อย่าไปท้ามัน
<laughs> โอเคขอเวลาทุบบล็อกดินให้หมดก่อนเนาะอุ้ยตอนนี้ guardian เกิดอย่างเยอะแล้วค่ะเริ่มเกิดเยอะแล้วล่ะโอ้มันพยายามจะโจมตีแล้วค่ะมันไม่ต้องการให้เราทำสำเร็จใช่เปล่า <laughs> จะเสร็จแล้วจะเสร็จแล้วอีกนิดนึงอุ้ยทุบหน่อยทุบหน่อยเร็วเข้าเร็วเข้าจะหมดแล้ว
ถ้าสร้างสำเร็จนะนี่ก็เป็นบุฟเฟ่การเดียนเลย
ใช่กลายเป็นบุฟเฟ่ guardian เลยนะแต่ว่ามันยังไม่เสร็จดีต้องไปทุบบล็อกไฟทิ้งก่อนนะเนี่ยตะเกียง lantern ใต้น้ำมันต้องทุบให้หมดอะตรงเนี้ยตรงเนี้ยสี่บล็อกตรงเนี้ยเพราะว่าเรายังไม่ได้ทุบเลยนะคะโอเคแป๊บนึงนะค่อยไปค่อยไปค่อยๆทุบนะนี่บล็อกพวกนี้ก็ต้องทุบทิ้งด้วยนะคะปึ๊บมันจะได้เกิดแรงดันอากาศให้ครบเนาะแล้วก็ใส่
ถ้าทุบไม่หมดนะเดี๋ยวมันบังแล้วมันก็ไม่ยอมขึ้นมาข้างบนนะดิ
soul sand ลงไปแทนนะคะ ใช่แล้วต้องใส่ soul sand ลงไปเองให้เต็มเลยนะโอเคตอนนี้ก็ทุบทิ้งเหมือนกันเฮ้ยไม่ต้องห่วงแรงดันอากาศมันคอยจะดันเราอ่ะ
QC ดีนะอ้ำอย่าให้พลาดนะลงมายากนะเนี่ย
อันน่าไม่ต้องห่วงนะฮึบชึบฮึบทะลุ
อาจีเอ้ยระวังบอส
ทะลุเฉยเลยนิ้วลั่น <laughs> โอเคแล้วก็ทุบตะเกียงไฟใต้น้ำทิ้งนะคะฮึบ sea lantern โอเคทุบไปเลยแล้วก็ใช้บล็อกหินนะคะอุดแทนเลยเนาะแบบนี้นะคะเล็งแป๊บเล็งแป๊บฮึบแบบนี้ค่ะต้องทุบให้หมดทั้ง4ด้าน4อันเลยนะคะฮึบนี่แล้วก็อันนี้ด้วยฮึบโอ้เฮ้ยโดนอีกแล้ว โอ้ยมันอันสุดท้ายแล้วเนี่ยโอ้ยโดนอีกแล้ว
นมหมดยังมาเติมได้นะ
ไม่เป็นไรนะมีน้องวัวอยู่สักอย่างโอเคโอ้ยใต้น้ำเราเสร็จแล้วล่ะภารกิจของเราก็เกือบจะสำเร็จแล้วนะคะ
เย้ชโย มาขึ้นมาเลยที่บ้านให้อภัยแล้ว
โอเคกลางคืนอีกแล้วเหรอเฮ้ยกลางคืนก็ดีดีลองขึ้นไปดูข้างบนกันปะ
คราวนี้แหละเราจะได้จัดการแก้แค้นเจ้าการเดียนกัน <laughs>
โอเคเราก็จะไปเอาคืนเหมือนกันเนาะน้องวัวขอบคุณมากเลยนะภารกิจเนี่ยทำให้ไม่สำเร็จได้ถ้าไม่มีน้องวัวนะ
ถ้าไม่มีน้องวัวตายนะพับโปรเจกต์กลับบ้านนอนเลยนะ
คือแบบว่าถ้ามันอยู่ไกลอะมันก็ไม่ไหวใช่ป้าน้องวัวมาไม่ได้อะว่ามันอยู่ใกล้ๆแล้วก็แบบว่าแวะไปเอาวัวกลับมาได้นะโอเคค่ะขึ้นไปข้างบนก่อนเนาะ
ไหนอ้อมไม่เห็นมีตัวอะไรเลยอ่ะอ้อมแกงพี่เคนิปะเนี่ย
เดี๋ยวด ไม่ได้แกล้งทำได้จริงๆเนี่ยเขาก็ต้องขึ้นมาก่อนมันต้องขึ้นทั้งคู่
ไหนอ่ะ ไม่เห็นมีตัวเลยอ่ะโมวเครื่องพังแล้ว
เดี๋ยวดิใจล่มๆดิเดี๋ยวมันก็มาในงานมาแล้วตัวหนึ่ง
เฮ้ยนั่นไงมาแล้ว
โอเคฟันเลยเนาะแต่ว่าถ้าเราฟันมันนะคะเราก็จะโดน damage สะท้อนกลับด้วยเนาะโอเคไม่เป็นไรเพราะว่าเราต้องการเลเวลค่ะ
โอ้ยดูดิมารัวๆเลยอ่ะ
เดี๋ยวต้องให้เวลามันนิดนึงให้เวลามันพุ่งขึ้นมานิดนึง <laughs> นี่ไงกระเดากระเดามาแล้วเห็นเป้า
อุ้ยสุดยอด
โอ้เลเวลเลเวลโอ้พี่เคนเขาได้เลเวลตลอดเลย
โอ้โหมาแบบ non-stop
โอ้ได้ปลาดิบมาด้วยปลาปักเป้าก็มีเฮ้ยมันกินอะไรไปบ้างเนี่ย
โอ้ยทำธุรกิจดีขนาดนี้นะอ้าวมา speedrun กันดีกว่าสัก5 นาทีเนาะ
โอเคค่ะเราจะจับเวลา5นาทีนะคะ
เดี๋ยวเจอกัน
โอเคแล้วก็ฟาร์มเลเวลนะคะ guardian เนี่ยจนครบ 5 นาทีกันแล้วเนาะ
โอ้โหฟันกันอย่างมันน่ะเกิดมาอย่างเยอะเลย
ขอบอกว่าการันตีเลยนะ การันตีว่าเราต้องได้ของเยอะ <laughs> นี่ไง ได้ prismarine อย่างเยอะ เอาไป craft เป็นบล็อกตกแต่งได้เลยนะ
โอ้โหเราจะเป็นมหาเศรษฐีกันแล้ว เย้
โอเคค่ะ แล้วก็สร้างฟาร์มเลเวล guardian เอาชีวิตรอด 1.17 ไว้แค่นี้ก่อนเนาะ ถ้าชอบ 1.17 แล้วก็อย่าลืมนะคะช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจแบบเล่นเกม Minecraft ต่อไปนะ
แล้วอย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยกันนะครับ
วันนี้ต้องไปแล้วล่ะ บ๊ายบายจ้า
บ๊ายบาย